ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เก็บ Honkai Impact 3 นะครับผม ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ลงอีกแล้วเพราะว่า เหมือนจะมีงานเข้ามานิดหน่อยมันเลยทำให้ผมไม่ได้ลงคลิปซึ่งผมก็รู้สึก เสียดายมากเพราะว่า ถ้าตามตรงตอนนี้เนื้อเรื่องผมอ่ะควรจะไปถึงบทที่3แล้วด้วยซ้ำเนี่ยคลิปนี้ควรจะเริ่มบทที่3แล้ว มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าผมเนี่ยก็ยังเสียดายนะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นในโทรศัพท์รหัสเก่ามากเลย มา ก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไป ผมก็จะ ตัดเป็นส่วนแต่ถ้ามันไม่ได้ยาวจนมากเกินไปผมก็จะแบบไม่ตัด ไปเราไปเริ่มกันเลย
任せて。
ไปลุย ตอนแรกผมก็คุยกับเพื่อนผมอยู่นะว่าช่วงที่มันไม่มีเนื้อเรื่องแบบนี้ผมว่าผมไม่อัดดีกว่า
あいあいさ。
ก็คือเป็นประมาณว่ามีแต่ฉากต่อสู้ อันนี้จะไม่อัดแต่มีฉากพูดคุยแบบเนี้ยผมจะอัดเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมไปปิดเสียงพากย์หรือเปล่าตอนคัตซีนนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่า ผมสังเกตแล้ว ปากตัวละครขยับอย่างนี้เป็นได้อยู่2อย่างก็คือ1มีเสียงพากย์แต่ผม ปิดเสียงพากย์ไว้กับ2คือ มันไม่มีเสียงพากย์แค่ทำปากขยับไปอย่างนั้น แต่เดี๋ยวหลังจากเล่นด่านนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเช็คดูก่อนว่าผมอาจจะไปปิดเสียงพากย์ก็ได้ มา โอ้ มินิเกมนี้ ไม่ได้เข้านานมากเลยเนี่ย ไม่เชิงไม่ได้เข้านานดิเรียกว่า ไม่ได้เจอกันนาน ให้ตายทำไมไม่เป็นตัวเคแล้วเนี่ยเอ้ย ชึบฮวบ เย่ อ้าวให้มาทำไมเนี่ย อ้าวอ้าวเอ้ย อ้าย อ้าย ไม่ได้แอมตูหรอก เออเออ เออเออเออ แม่ มินิเกมนี้เป็นมินิเกมแบบคลายเครียดดีๆนั่นเอง ชึบวับ ชึบ ชึบ เออ ชึบ วิ่งวับวิ่งต่อไปเอ้ย บอสอะ เอ้ยยิงเกมกัด ฮะ สองทีตาย ยิงที เพื่อความซ้ำ เฮ้ย เอื้อ แหม่ เป็นมินิเกมที่ง่ายๆคลายเครียดดีครับ
任せて。
ชึบ เฮ้ย ปกติเขาต้องโกรธเวลาโดนแอบไปกินไม่ใช่หรือวะ ก็จริง ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดตามข้อมูลที่ผมยังจำพอจำได้เกี่ยวกับเกมนี้นะคือโรคิลี่มันจะแบ่งเป็นระดับ ด้วยก็คือระดับ B ขึ้นไป มันจะมีระดับ B A และ S นั่นก็ถ้าจะไม่ผิดจะมีต่ำกว่านั้นคือจะเป็น C กับ D อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมเล่นเกมนี้นานมากๆเคยเล่นนานมากๆ ตั้งแต่บทที่3ยังไม่มานะตอนนั้นอ่ะผมเล่นแต่ บทของซากุระแบบรัวๆจนผมเล่นจนได้ตัวซากุระมา แล้วผมก็เลิกเล่นไปเลย ถ้าตามที่ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนที่ มีข้อมูลเกี่ยวกับระดับของวาลคิรี่ต่างๆ ก็ช่วยคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ด้วยละกัน เพื่อจะให้เป็นความรู้เกี่ยวกับผม แล้วก็ท่านผู้ชมบางคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ หรืออาจจะเล่นเกมนี้แต่อาจจะไม่รู้เรื่องแบบละเอียดลึก ซึ่งถ้าตามลำดับมาเนี่ย วาลคิรี่ ตัวเอกของเราอ่ะก็คือเป็นวาลคิรี่ระดับ B ซึ่งถ้าต่ำไปกว่านี้ ก็คือจะไม่สามารถออกรบได้จะเป็นแนวสนับสนุนมากกว่า คือคอยให้ข้อมูลต่างๆ อะไรประมาณนี้ นั่นแหละ สนับสนุนนั่นแหละ
眠い。ここで少し寝てもいい？
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอันนี้ด้วยเหรอ ผมจำได้ว่ามันไม่มีอันนี้นี่หว่า คือ ผมพูดตามตรงนะ จริงอยู่ที่ว่าผมเล่นเกมนี้มานาน แล้วก็ลืมไปหลายๆอย่างไป แต่บางอย่างผมก็ไม่ลืมนะ อย่างด่านเนี้ยผมจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยมี จ๋อ เฮ้ย ไม่ทัน บ่าเอ้ย ผมเพิ่งเห็น เฮ้ย ลงมาก่อน เฮ้ย สุดโกงแบบนี่หว่า สุดโกงแบบ ใช้ส่วน เนื่องจาก มันเป็นแมปแนวแบบนี้ ให้ตายเถอะ ใครมันจะทำได้ไหม เดี๋ยวว่าผมไปลองใหม่ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้อง ด่านแรกๆเราเนี่ย เราจะแบบ อันนี้ไม่ได้ครับ เราอาจจะแบบไม่สับได้3ดาวไม่ได้ เอ้ย ได้ต่ำกว่า3ดาวไม่ได้
任せて。
ผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือเกมเนี้ย ต่อให้ แบบว่าเราออกไปเล่นแล้วมาเล่นใหม่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันอันนี้ แหม คิดถึงเกมสมัยเก่าเลยเนี่ย ผมจำไม่ได้มันชื่อเกมอะไรแต่ มุมมองมันแบบนี้แต่เก่ามากๆแบบว่าเราเป็นเครื่องบินแล้วคอยยิงศัตรูที่มาเป็นกำแพง แหม เป็นเกมเก่ามากครับโอ้พูดซะเก่าแบบนี้ คงบอกอายุพอควร วิธีหลบก็ต้อง เฮ้ยไม่ทันอีกแล้ว อย่าเน้นทำ damage เยอะ เอาเน้นแบบพอหลบได้ มาแล้ว โอเคผมเริ่มจับ pattern ของศัตรูได้ละ แล้วมันยิง ไปครับเราใช้สูตรโกงจากด่านเอา จริงๆ เกมแนวแบบนี้มันมี เรียกว่า ข้อผิดพลาดของด่านก็คือ ตามหลักคือเราอ่ะไม่สามารถที่จะไปออกนอกเขตได้แต่อันนี้คือมันทำได้ โอ๊ย ใหญ่เกินไป
ファイヤー。S 級戦術。ファイヤー。
จืด จัดแช่
無双モード全開。
ชิวๆไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าจำไม่เห็นได้อยู่ดีว่ามันเคยมีแบบนี้เหรอเนี่ย
任務完了。待機モードに移行。
จำไม่เห็นได้เลยฮะ
任せて。
คือหรือว่าสมองผมเลอะเลือนเนี่ย เพราะจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยมี จำได้ว่าในรหัสเก่าก็มีคนนี้ด้วยสินะ
お腹すいた。レイ先輩のお弁当が食べたいな。本気で私に勝てると思ってるの？
ใช่แล้ว
ショータイム始まり。発射。ファイヤー。
ファイヤー。S 級戦術。
ให้ร่างกาย อันนี้ด้วยดีกว่า ให้ร่างกายนั้น อันนี้ดีกว่าจะดีกว่าเพราะว่าการบอกมันก็ได้นะครับแต่ว่า
了解です。了解です。手段は選ばない。
เอาผิดอัน โอ้แสดงว่าระบบคอมยังถือว่าช้าอยู่พอควรเนี่ย ก็คือในเกมนี่ ไม่ใช่ในเกมสิถ้าเป็นในโทรศัพท์นี่ป่านนี้คือผมเปลี่ยนเป็นเกียร์หน้าได้แล้วเนี่ย
まあ勝利して当然だよね。
แบบง่ายๆได้เลย
何？不満なの？
แม่ อาจจะผมขอตัดสักพักนะครับเพื่อว่าจะไปดูเสียงในเกมก่อนว่าทำไมเวลาเสียงพูดในเกมมันถึง ไม่มีเสียงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม
5 minutes later.
ก็หลังจากที่ผมไปหาวิธีมาเนี่ย เอาตรงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าวิธีแก้มันยังไง เดี๋ยว ผมค่อยถามเพื่อนผมละกันหรือไม่ก็ท่านผู้ชมที่มีแนวทางที่แก้ไขทำให้เสียง เวลาตัวละครคุยกัน แบบเมื่อกี้อ่ะและมีเสียงพากย์เนี่ยก็ช่วยบอกด้วยนะครับแหม
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べたいな。わかったわかった。
ผมขอเลือกนี้ดีกว่า สายฟ้าจริงๆมันก็ดีนะแต่ว่า ถ้าเลือกหุ่นได้นี่ก็ถือว่าดี ดีมากอยู่
絶対メイ先輩に近づけさせないんだから。本気で私に勝てると思ってるの？私を怒らせるの危ない。お気遣いありがとうございます、艦長。ファイヤー、射撃開始。ファイヤー、ファイヤー、ファイヤー、射撃開始。
จริงๆผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดว่าใคร
ファイヤー、ファイヤー。
เอาสายฟ้าก็ดีนะครับแต่ผมสำหรับว่ามองว่าหุ่นสำหรับผมมันโอเคกว่า
システム警告、強敵出現。ファイヤー。えい。ファイヤー。えい。
ครับ แม่
ボイドエクスプロージョン。
เออ เฮ้อ ไม่อยาก ค่อนข้างบท2ค่อนข้างที่จะปูพื้นฐานมากๆเลยนะเนี่ย
思ったより簡単だったわね。心配して損しちゃった。
แต่ผมก็พอเข้าใจนะว่าทำไม
任せて。
บทที่2เขาถึงปูพื้นฐาน เพราะว่าไอ้พื้นฐานพวกนี้เราจะได้ไปใช้ในด่านหลังๆละ
どこへ行くのよ。
เฮ้ย มันจะไปห้ามมันได้ไงเล่า ของชอบของเจ๊แกเลยนะ
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べたいな。
การป้องกันเหรอ
眠い。ここで少し寝てもいい？
อ๋อ ภารกิจแบบ Escape นั่นเอง แต่ไม่ใช่ Escape แ
ショータイム始まる。
บบป้องกันตัวละคร แต่เป็นการ
女の子にこんなことして、
อันนี้
だからモテないのよ。
เอาเต็มผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย คือผมรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรน่าสนุกเลยการป้องกันเนี่ย
ここは譲れないわ。館長、
ท่านผู้ชมดูสิครับ
次の目標は何です
กว่ามันจะเดินมาถึงเนี่ย คือเราต้องวิ่งไปหามันเลยอ่ะ
か？まったくもう、ご飯を用意する時間がなくなるわ。
ไป วิธีจัดการแบบครอบจักรวาล
無条件射殺許可。ファイヤー。発射。ファイヤー。ファイヤー。照準装置、初期化完了。ボイド、エクスプロージョン。
เฮ้อ
全力で行くわ。
พูดก็พูดนะครับ มันไม่ได้ยากแหละ แต่ว่า มันน่าเบื่อครับสำหรับผมเนี่ย
お待たせ。一緒に帰りましょう。
เดี๋ยวนะ ถึงขนาดแล้วเนี่ย
館長館長、愛ちゃん、不思議な場。ねえねえ館長、素材とかここで獲得することができるのよ。
แน่นอนยังไม่เปิด จริงๆตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ขอเข้าไปเล่นละกัน เพราะว่า ตามสไตล์อ่ะ มัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วนี่ก็เป็นการให้เราทดสอบตัวละครนี่นะ ตัวนี้ผมมีแล้วเขาจะไม่ผิด ถึงจะไม่ใช่ตัวแบบนี้ก็เถอะ อ๋อ เอาแกะ บังคับอีกแล้ว ผมไม่ชอบนะ เวลา
任せて。
ผมพูดเลยนะว่าผมไม่ชอบ
ドクターとローレット。
แบบนี้เลย
不安かも。まったくもう。
ไม่ตายไม่ชอบแบบนี้เลย คือที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ มันบังคับเราเกินไปเกมนี้ ไอ้บทหนึ่งนี่ก็ทีหนึ่งนะ คือมันบังคับให้เราเล่นแบบ 100% อ่ะ ผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย
ここは譲れない。ボイドエクスプロージョン。
ヤッホー。こんな簡単なクエストのために呼び出さないでよ。
ให้ตายเถอะ จริงอยู่ที่ว่ามันได้อันนี้ทำให้เราสามารถอัปเกรดเป็นวาคิลี่ระดับ S ได้ เออ ก็ดีกวาดล้างแบบนี้ก็ดี แต่ผมก็ยังมองว่าค่อนข้างที่จะน่าเบื่อสำหรับผมนะ เพราะว่ามันก็ต้องให้ไปเล่นอะไรต่างๆนานาอีก แต่เราเสียเวลาเกินไปละ เรามาเล่นด่านสุดท้ายให้จบดีกว่า ไอเนี่ย โอ้ก็เนี่ย แหม่เคน่าคนเดียวเพียวๆเลยเว้ยโอ้ย ปืน4ดาวนั่นเหรอ แถมพวกนี้อีกต่างหาก ตัวทดสอบเล่น ให้ตายเถอะ
任せ。お腹すいた。
ไอ้
何ぼーっとしてるの、館長。
ก็อย่างที่ผมบอก ตอนนี้เนื้อเรื่องมันยังไม่เฉลย แต่มัน ทำให้เรามีความถามมากขึ้นอยู่ตอนนี้ แต่สำหรับคนที่รู้เนื้อเรื่อง ผมว่าคงก็รู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงเป็นงี้ แน่นอน ผมไม่ใช่คนที่ชอบสปอย ผมเป็นคนที่บอกตามตรงว่า ชอบที่จะเจอด้วยตัวเองมากกว่า มันจะรู้สึกพีคมากกว่า อันนี้ยังง่ายๆครับ เพราะว่าศัตรูแบบ ค่อนข้างที่จะอ่านแพทเทิร์นง่ายมาก แต่หลังๆนี่ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะลำบากละ เฮ้ยแย่แล้ว
めるなよ。
คิดว่าใช้ได้คนเดียวเหรอ นี่ต่อให้ไม่ใช้ท่าไม่ตายด้วย
お腹すいた。メイ先輩の、まあ勝利して当然だよね。何？不満なの？
ก็อย่างที่บอกไปครับ แล้วเรื่องตอนนี้เรายังไม่รู้อะไร แต่มันก็จะบอกแน่นอนว่าในอนาคตคนที่คุยกับเราเนี่ยคือใครกัน นี่ก็ จริงๆ ตอนแรกว่าจะอัดแบบรวดเดียวแต่คงไม่ไหวละ จริงๆมันไหวนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบอัดแต่ละส่วน ไม่งั้น เนื้อเรื่องที่จำมาก่อนนั้นมันจะไปตีกันมั่วซั่วด้วย ผมเลยไม่ขอ ที่จะเล่นต่อ ก็น่าเสียดายนะครับที่ว่าห้องพักผ่อนผมเนี่ยตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ คือผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็น
大地との距離
เวอร์ชั่นของ
3 メートル。
เฮ้ย
いや。いや。話して。
นี่ อันนี้ผมชอบนะเกี่ยวเวลาผ่อนคลายจากการเล่นมาแบบหนักๆเนี่ย ก็คือผมจะมาเข้าที่นี่ มันจะมีอีเวนต์พิเศษแบบนี้แหละครับ ไม่ถึงว่าเป็นอีเวนต์พิเศษ เรียกว่ามันเป็นบทสนทนาที่แบบว่า มันมีสิทธิ์ที่เกิดขึ้นบ้าง หรือไม่เกิดขึ้นบ้างก็มี แล้วผมพูดเลยนะว่า คือถ้าเป็นในเวอร์ชันโทรศัพท์นี่ ห้องผมจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะ อันนี้คือผมยังบอกเลยว่าของที่ผมได้เนี่ย ก็คือพวก ไอ้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือ อันเนี้ยคือผมยังมีอยู่น้อยมากๆ คือถ้าให้เทียบอะในเวอร์ชั่นโทรศัพท์คือผมอะ ทุกอย่างแบบสมบูรณ์แล้ว ก็คือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อะไรเงี้ย โอ้โหบอกเลย สมบูรณ์แบบเยอะมากๆ แต่ตอนนี้คือมันเล็กน้อยมากครับ ถ้าเทียบกับ ที่แบบมีตอนในโทรศัพท์นะ แต่ตอนนี้ก็คือจริงๆก็จะย้ายมาก็ได้แหละ แต่ว่า เนื่องจากห้องยังไม่แบบอันนี้มาก ห้องผมยังไม่อันนี้มากก็เลยเพราะงั้นเลยต้องใช้เวลานานกว่าแบบ จะอันนี้ได้ กว่าจะให้สวยนี่เหมือนในโทรศัพท์นี่คงยากครับ ก็เช่นเคยครับ ก็คงมาเท่านี้ก็คือ ก็เช่นเคยหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นเพื่อนกับผม ผมได้ให้ลิงก์ download คลิปนี้ไว้ทุกคลิปนะครับผม เพราะว่าเผื่อท่านผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยว่าโหลดยังไงอะไรเงี้ย แล้วที่ผมลงลิงก์ไปเนี่ยมันจะเป็น Southeast Asia อยู่แล้ว ท่านผู้ชมแค่กดโหลดมาแล้วก็ติดตั้งเกมนี้ เฉยๆ ก็สามารถเข้าเล่นได้แล้ว ถ้าก็ไม่ใช่ว่าเข้าเล่นได้ต้องไปสมัครรหัสของ มิโฮโยอีก ก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นเกมนี้ และอยากมาเป็นเพื่อนกับผมนี่ ผมว่า อยู่หน้านี้ไว้นะครับผม เผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากมาเป็นเพื่อนกับผม ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ